เซนเตอร์ 3 คนควอนแดฮีนะครับณัฐมนมาลาพันธ์นะครับและก็ทางด้านของนุกูลกิจนะครับกองกลาง 4 คนนะครับ 4-4-2 นะครับผู้รักษาประตูเป็นสุทธิพงศ์นะครับ กองหลัง 3 คนนะครับทางด้านของสุปวีนะครับสราวุธ
เข้าสู่สัญญาณเริ่มเกมครับ โทมิว่าเก็บบอลจังหวะ2ได้แต่ว่าเสียเวลาแต่งบอลนิดนึงโดนบีบไล่ยังได้อยู่แล้วต่อเข้ามาในเขตโทษแล้วยิงลูกนี้เสาแรกแต่ยังติดเซฟครับ มากเป็นพิเศษนะครับเพราะว่าต้องการคะแนนเพื่อความอยู่รอดส่วน Sukhothai ลอยตัวไปแล้วนะครับ เปิดลูกเตะมุมทางฝั่งซ้ายโค้งเข้ามาแล้วได้โบลูกนี้เซฟได้ครับสุทธิพงษ์เอาอีกแล้ว
ไปทีมไม่เสียประตู 2 ครั้ง 2 คราเลยครับจังหวะนี้ครับขึ้นโขกคนเดียวแล้วครับทางด้านของเบรนเนอร์ครับเดี๋ยวดูอีกทีครับเนี่ยครับมงแบบสะบัดแล้วครับแต่
สุทธิพงษ์ยังโชว์ super save มาใหม่อีกครั้งหนึ่งครับ พีที Prachuap เดินหน้าบุกต่อเนื่องแล้วขึ้นมาทางซ้าย ถึงเส้นหลังแล้วได้โทมิว่าได้ยิงอีกโอ้โหเซฟอีกแล้วครับเคลียร์ยังไม่ขาด วันนี้ถือว่ามาดุดันครับแต่ว่าต้องดูว่ายืนระยะจนถึงจบเกมแล้วว่าแทงหลุดมาลูกนี้ในเขตโทษแล้วพลิกมาเบนเนอร์ฉลับมานิดนึงแต่ยังติดขาของสุทธิพงษ์ เบียดกันลูกนี้ Sukhothai เตะทิ้งไปก่อน นี่ครับโค้ชองรอลุ้นอยู่ครับว่าจะได้หรือเปล่าขอไปดูจอ VAR ด้วยตัวเองนะครับ เป็นจังหวะที่ การตัดสินใจของคุณวิศเวศสังนครนะครับ นี่ครับมีจังหวะเบียดกันแล้ว เป่าแล้วครับ ให้เป็นจุดโทษครับโอ้โหพีที Prachuap ได้จุดโทษครับ ยังไม่ใช่สุภชัยใจเด็ดครับที่เป็นผู้ทำประตูเพราะฉะนั้นซามูเอลโรซาถ้า ยิงเข้าลูกนี้จะแซงนำดาวซันโวทันทีครับที่18ประตูแต่จะได้หรือเปล่า โดนกับสุทธิพงศ์พิสารทรัพย์ครับ แล้วโรซ่ายิงลูกนี้โอ้โหไปคนละทาง เรียบร้อยครับ1-0พีที Prachuap ขึ้นนำนะครับ
ทำท่าเหมือนว่าจะยิงไปทางซ้ายนะครับเนี่ยครับวิ่งมาเหมือนจะยิงไปทางซ้ายแล้วหยุดแล้วแปร
มีผลทั้ง2คู่2สนามเลยครับทั้ง2สถานการณ์ ดูกันครับว่า สุดท้าย ใครจะเป็นฝ่ายได้ไปครับแต่จังหวะลุยขึ้นมาของพีที Prachuap แย่งบอลกลับมาได้ครับ
นันทวัฒน์นะครับ เนี่ยครับโดนลุมอยู่2ครับ แล้วเหมือนคือมันเป็นจังหวะปะทะต่อ
ทางฝั่ง Sukhothai FC เป็นเคนชิโร่แดเนียลครับ ที่รอ สัญญาณเปลี่ยนตัวอยู่ครับ ต้องดูครับว่าจะหยิบมาจากไหนครับ ถ้าดูใบเอ้าแต่ว่าไม่มีใบแดงครับไม่มีการชักใบแดงออกมาจากกระเป๋ากางเกงนะครับ เป็นแค่ใบเหลืองเท่านั้นครับ รอดตัวไปครับ ตวัดทิ้งขึ้นมาดวลสปีดกันเลยครับโทมิว่าโอ้โหไปต่อจนได้แข็งแกร่งครับหลุดมาแล้วในเขตโทษด้านขวาแล้ว มาลูกนี้โอ้โหก็ มีเพื่อนรออยู่2คนแต่ตัดสินใจยิงเองครับลูกนี้ออกไปเฉยเลย โอ้แต่ว่า Sukhothai เสียบอลอีกแล้วครับ เบรนเนอร์ได้บอลแล้วพลิกมาแทงหลุดมาแล้วครับโรซ่าควบไปตามเอาบอล เกี่ยวมาแล้วยกไปที่เสาไกลแล้วโบงลูกนี้เรียบร้อยครับ2-0ครับนาทีที่86เป็นจักริดลาภตระกูลครับที่ช่วยให้พีที Prachuap น่าจะการันตีแล้วนะครับตอนนี้สถานการณ์ค่อนข้างที่จะ
เดี๋ยวมาดูครับเริ่มต้นที่เบนเนอร์ครับพักบอลแล้วแทงทะลุช่องให้ซามูเอลโรซ่าครับ โหแม้จะลุ้นดาวซันโวแต่เห็นทีมมาก่อนครับชิปสวยๆครับให้จักริดลาภตระกูลครับ เนี่ยครับจะฝืนไปต่อก็ได้นะครับแต่เนี่ยครับชิปมาครับแล้วจักริดสอดเข้ามาไม่มีตัวประกบนะครับ เนี่ยมายืนรอแล้วครับไม่มีใครประกบเลยครับเอาละครับอยู่ที่บอลกันจริงๆนี่หลายคนเลยครับตอนนี้3คนนะครับ
โรซาก็ลุ้นดาวซันโวเหมือนกันนะครับอาจจะลองเองก็ได้แล้วสอยทางเข้าไปกดลูกนี้โอ้โหยังไม่ได้ประตูครับเฉียวเสาไปนิดเดียว แต่ฟ้องว่ามีฉลับ พีรพัฒน์พยายามวนอยู่โดนรุมอยู่2คน พยายามสู้เต็มที่แต่ก็ไปไม่รอดครับ แล้วก็จบเกมครับเป็นพีที Prachuap เอาชนะ Sukhothai FC ไปครับ2-0